แพทย์หญิงอรอุมา พันธ์อภิวัฒน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและการปลูกผมถาวรกล่าวว่า การดูแลเส้นผมและหนังศีรษะให้สุขภาพดีนั้น สามารถดูแลด้วยตัวเองแบบง่ายๆได้ที่บ้าน เริ่มต้นจากการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ และควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ทั้งสารทำให้เกิดฟองอย่าง SLS สารกันเสียพวกพาราเบน หรือซิลิโคนที่ทำให้เกิดการอุดตันเป็นต้น เพราะสารเหล่านี้สามารถทำลายเส้นผมและหนังศีรษะได้ ดังนั้นควรเลือกแชมพูและคอนดิชเนอร์ที่มีส่วนผสมที่เพิ่มความชุ่มชื้นและความเงางามเช่น น้ำมันโจโจบา และเซรามายโปรตีน ช่วยบำรุงผมที่แห้งเสียให้มีความแข็งแรงเงางามขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการไดร์ผมด้วยลมร้อนจัดบ่อยๆ แสงแดด โดยอาจมีการทำมาร์กผมอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เพื่อฟื้นฟูสภาพเส้นผม ถัดมาที่ผมมันควรเลือกแชมพูที่เน้นทำความสะอาด และขจัดความมันส่วนเกินของเส้นผมและหนังศีรษะ เนื่องจากการผลิตไขมันออกมาจำนวนมาก ทำให้ผมเหนียวและหนัก ต่อมาที่ผมธรรมดา ควรรักษาความสะอาดของเส้นผมให้เหมาะสม และอาจใช้ hair serum เพื่อปกป้องเส้นผมจากแสงแดดและความร้อน และสำหรับผมทำสีผมดัดลอน ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาสำหรับผมทำสีหรือผมดัด และฟื้นบำรุงด้วยทรีทเมนต์หรือมาร์กเพื่อฟื้นฟูสภาพเส้นผมและหนังศีรษะให้สุขภาพดี วิธีการสระผมที่ถูกต้อง คือควรล้างเส้นผมด้วยน้ำเปล่าให้ทั่วก่อน แล้วทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะด้วยแชมพู และควรสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง หรือวันละครั้ง หากต้องเผชิญฝุ่นควันมลภาวะ รวมถึงการใช้ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผม การสระผมบ่อยเกินไป อาจกระตุ้นให้ต่อมไขมันใต้หนังศีรษะ สร้างน้ำมันออกมามากเกินไป จนทำให้เกิดความมันสะสมที่หนังศีรษะและโคนผมมากขึ้น หลังสระผมเสร็จ แนะนำให้ใช้ conditioner นวดเส้นผมและหนังศีรษะ เน้นบริเวณปลายผมสำหรับเส้นผมที่ต้องการบำรุง หรือฟื้นฟูสภาพแนะนำให้ใช้มาร์กหรือทำทรีทเมนต์ผมด้วยตนเอง ไม่ควรแปรงหรือหวีขณะผมเปียก เพราะเป็นช่วงที่เส้นผมอ่อนแอ เสี่ยงต่อการขาดได้ง่าย และควรใช้เซรั่มบำรุงผมก่อนการเป่าแห้ง หรือจัดแต่งทรง เพื่อเป็นการปิดเกล็ดผมและปกป้องเส้นผมจากความร้อน ขอบคุณครับ